ขอต้อนรับกลับสู่ HR Auto Review ช่องของคุณสำหรับรีวิวรถยนต์อย่างมืออาชีพ แบบภาพยนตร์และน่าดึงดูดใจที่สุดหากคุณหลงใหลในความเร็วการออกแบบและอนาคตของรถยนต์สมรรถนะสูงที่นี่คือที่ที่คุณต้องอยู่วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับหนึ่งในรถซีดานที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยสร้างมา Cadillac CT5-V Blackwing ปี 2025 รถคันนี้ไม่ได้แค่ท้าทายขีดจำกัด แต่มันทำลายทุกขีดจำกัดที่มีอยู่ มาดูกันเลย Cadillac CT5-V Blackwing ปี 2025 คือจุดสูงสุดของวิศวกรรมจากค่าย Cadillac มันไม่ใช่แค่รถมัสเซิลคาร์ที่ใส่ตราหรูหราแต่มันคือเครื่องจักรที่ถูกออกแบบมาเพื่อประสิทธิภาพอย่างแท้จริง พร้อมแข่งขันกับคู่แข่งจากยุโรปอย่างสูสี ตั้งแต่เครื่องยนต์ V8 Supercharged ไปจนถึงแชสซีที่จูนมาอย่างแม่นยำ รถคันนี้ถูกสร้างขึ้นสำหรับผู้ที่รักการขับจริงๆ หัวใจของ Blackwing คือเครื่องยนต์ V8 ขนาด 6.2 ลิตร Supercharged ให้พลังถึง 668 แรงม้า และแรงบิดส่งกำลังไปยังล้อหลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด หรือเกียร์ธรรมดา 6 สปีดสำหรับคนที่รักความคลาสสิกใช่แล้ว Cadillac ยังให้เกียร์ธรรมดาในปี 2025 ซึ่งถือว่าเป็นการเอาใจคนรักรถอย่างแท้จริง 0 ถึง 100 กิโลเมตร ชั่วโมง ใช้เวลาเพียง 3.4 วินาที และสามารถทะยานไปถึงความเร็วสูงสุดมากกว่า 320 กิโลเมตร ชั่วโมง เสียงของเครื่องยนต์นั้นดุดันลึกและน่าหลงใหลเป็นซิมโฟนีของความแรงที่แท้จริง แต่มันไม่ได้มีดีแค่ความเร็วระบบ Magnetic Ride Control 4.0 ปรับตัวได้ในระดับมิลลิวินาทีอ่านถนนถึงพันครั้งต่อวินาที การควบคุมรถนั้นแม่นยำไม่ว่าคุณจะขับในโค้งภูเขาหรือในสนามแข่ง Blackwing มาพร้อมดิสเบรกคาร์บอนเซรามิกจาก Brembo Differential Limited Slip ไฟฟ้า และยาง Michelin Pilot Sport CS ทุกอย่างถูกปรับมาเพื่อให้คุณขับได้อย่างมั่นใจและแม่นยำ ดีไซน์ภายนอกของ Blackwing ดุดันและสง่างามหน้ารถมากับกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบตาข่าย ไฟหน้าเลดที่เพรียวบางฝากระโปรงบอกถึงพลังซ่อนเร้นขณะที่ท้ายรถมีดิฟฟิวเซอร์สปอร์ตและปลายท่อสี่ท่อพร้อมสปอยเลอร์หลังคาร์บอนไฟเบอร์ น้ำหนักเบาและสวยงาม ทุกเส้นสายของตัวรถถูกออกแบบมาเพื่ออากาศพลศาสตร์ มันดูดุดันแต่หรูหราเหมาะทั้งสำหรับสนามแข่งและถนนเมืองใหญ่ ภายในห้องโดยสารหรูหราแต่ยังคงกลิ่นอายของรถแข่ง มีการใช้วัสดุระดับพรีเมียมอย่างหนังแท้ คาร์บอนไฟเบอร์และหนังกลับเบาะนั่งสปอร์ตให้การรองรับที่ยอดเยี่ยมโดยไม่เสียความสบาย หน้าจอดิจิทัลขนาด 12 นิ้วปรับได้ตามต้องการแสดงข้อมูลสำคัญทั้งหมดรวมถึงแรง G รอบเครื่องและเวลาต่อรอบหน้าจอ Infotainment 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียง AKG ระดับ High-End ในด้านความปลอดภัย Cadillac ใส่เทคโนโลยีช่วยขับครบชุดเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ Lane Keep Assist และเตือนการชนด้านหน้า เพื่อให้รถคันนี้ยังใช้งานได้ในชีวิตประจำวัน แม้ว่ามันจะถูกสร้างมาเพื่อสนามแข่งก็ตาม ราคาของ Blackwing เริ่มต้นที่ประมาณ 3.3 ล้านบาท หรือ 95,000 ดอลลาร์สหรัฐ และสามารถขยับไปถึงราว 3.8 ล้านบาทขึ้นไปเมื่อเลือกออปชั่นครบชุด ไม่ใช่ราคาถูกแต่ถ้าดูจากสมรรถนะแล้วถือว่าคุ้มค่าอย่างมากเมื่อเทียบกับคู่แข่งจากเยอรมนี สิ่งที่คุณจะได้คือรถซีดานที่ให้พลังเทียบเท่ารถซูเปอร์คาร์ พร้อมเกียร์ธรรมดาระบบช่วงล่างระดับแข่งและภายในระดับหรูหรา มันคือรถที่ถูกสร้างมาเพื่อคนที่หลงใหลการขับขี่อย่างแท้จริง Cadillac CT5-V Blackwing คือการกล่าวอำลาที่สมบูรณ์แบบของยุคเครื่องยนต์สันดาปก่อนที่เราจะเข้าสู่ยุค EV อย่างเต็มตัวมันคือรถที่บอกว่า เราจะไม่เงียบหายไปแบบเรียบง่าย ประสบการณ์การขับขี่นั้นยอดเยี่ยม มันเร้าใจดิบแต่ควบคุมได้ มันทำให้คุณรู้สึกถึงทุกจังหวะของถนน และทุกเสียงจากเครื่องยนต์มันคือรถที่มีจิตวิญญาณ หากคุณเป็นคนรักรถรถคันนี้คือความฝัน หากคุณเป็นนักสะสมนี่คือโอกาสครั้งสุดท้ายของรถสมรรถนะสูงแบบอเมริกัน และหากคุณแค่ชอบการขับขี่ Blackwing คันนี้อาจเป็นสิ่งที่คุณไม่รู้ว่าคุณตามมาหามาตลอด ขอบคุณที่รับชม HR Auto Review หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามช่องของเราพร้อมกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดรีวิวรถระดับโลกคันต่อไป แล้วพบกันใหม่ขับขี่ปลอดภัยเร็วอย่างมีสไตล์และอย่าลืมรักในสิ่งที่คุณขับ HR Auto Review ขอลาไปก่อน